ประเด็นหนึ่งนะครับก็คือการทำหน้าที่รักษาการนายกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งครับซึ่งได้รับมอบหมายให้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีซึ่งตามหนังสือคำสั่งของพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้อความกำกับว่า ระหว่างรักษาราชการแทนนายกผู้รักษาราชการแทนจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกได้ ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อนนี่ก็เลยไม่ชัดครับ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายอธิบายเพิ่มเติมย้ำนะคะว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปตามมติครม.ซึ่งก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการเทียบเท่านายกรัฐมนตรีได้ทุกเรื่องค่ะไม่เว้นแม้แต่การตัดสินใจประกาศยุบสภาทั้งยังอ้างอิงว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นจากตำแหน่งนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวและหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีเท่านั้นยังคงปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้และตามกระบวนการถ้าครม.จะเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นเข้ารับหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าจะต้องมีการเรียกประชุมครม.แล้วก็มาลงมติร่วมกันค่ะ
ในทฤษฎีนะมันได้ เหมือนกับที่ถามว่า สมมติศาลสั่งให้พลเอกประยุทธ์พ้น แต่ว่าท่านรักษาการได้ไหมคำตอบก็คือทฤษฎีคือรักษาการได้ แต่ว่าในทางปฏิบัติท่านท่านก็อาจจะไม่รักษาการ แล้วก็ในระหว่างนั้นใครรักษาการใครก็ช่างเถอะแล้วระหว่างนั้น ยุบสภาได้ไหมทฤษฎีก็ต้องตอบว่าได้ แต่ในทางปฏิบัติก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่ทำเองได้คนเดียว อะไรที่มันเกี่ยวกับคนอื่นก็ต้องถามคนอื่นเขาด้วย
ส่วนปฏิกิริยาของฝ่ายค้านวันนี้นัดแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่งกายด้วยชุดสีดำเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านน้อมรับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวซึ่งเป็นเหตุให้มีความหวังในการฟังคำวินิจฉัยชี้ขาดวาระแปดปีแต่เพื่อไม่ให้ปัญหาบานปลายก็ยังคงย้ำถึงทางออกสำหรับพลเอกประยุทธ์ว่าควรจะประกาศลาออกค่ะ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาควรประกาศลาออก ควรประกาศลาออก จริงๆแล้วการประกาศลาออกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะครับแต่ว่าข้อที่จริงเป็นอย่างนี้เขาควรประกาศลาออกขณะนี้นะครับ ประกาศลาออกเพื่ออะไรครับเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการสรรหาและเลือกนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญได้โดยเร็ว ได้โดยเร็วนะครับผมก็เชื่อว่าทางสภาเรา ไม่ว่าจะเป็นทางสภาผู้แทนราษฎรและก็รัฐสภาที่ต้องทำหน้าที่เลือกนายกเนี่ยนะครับพร้อมที่จะทำหน้าที่ได้โดยเร็ว
หลายคนถามหาสองปอนะครับทั้งปอประยุทธ์ปอประวิตรว่าวันนี้อยู่ไหนทั้งสองปอไม่เข้าทำเนียบครับแต่มีการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ส่วนวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีคิวไปประชุมสภากลาโหมนะครับ นักข่าวไปรอเต็มแน่นอนเพื่อที่จะรอดูปฏิกิริยาแรกส่วนพลเอกประวิตรในฐานะรักษาการนายกพรุ่งนี้จะไม่เข้าตึกไทยคู่ฟ้าครับแต่จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารระบบเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากมูลนิธิป่าลอยต่อครับ